สวัสดีครับเพื่อนๆ ที่เคบัมบูนะครับสวนไผ่แทนคุณนะครับผม วันนี้จะพามา เดินชมนะครับ ไผ่หลังบ้านนะครับ ส่วนมากจะเป็นพวก ไผ่ดำนะครับ แล้วก็ไผ่มูลค่าต่างๆนะครับสำหรับ ผมปลูกไว้ขยายพันธุ์นะครับ ที่ สวนหลังบ้านนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เต็มพื้นที่หมดแล้วนะครับ ก็น่าจะได้เวลาขยับขยายออกไปนะครับ ด้านหลังผมนี้นะครับดำเพชรภูพานนะครับ กอสุดยอดตอนนี้หน่อข้างล่างกำลังเยอะเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะขุดเง่าไปขยายได้หรือเปล่าเพราะว่าหน่อเขาค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ดูกันนะครับ อ่ะอีกตัวหนึ่งนะครับ ด้านหลังนี้ ไผ่ดำติมอนะครับ อันนี้ยังพอมีเง่าให้ขุดอยู่นะครับ เพราะว่าหน่อยังไม่มานะครับ และอีกตัวหนึ่งที่อยากให้เห็นเลยนะครับ มุมไหนดี ไผ่ดำชวางผมนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับ ฝั่งนู้นก็มีนะอยากให้ดู นะครับ ด้านหลังก็คือเป็น ดำชวาทั้งหมดนะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะ ถูกใจเจ้าของเพราะว่าผมปลูกไว้ตอนผมจะบินไปสิงคโปร์ซึ่งตอนนี้คือสามารถ ขยายลำขยายกอแล้วก็สามารถขุดเง่าขยายได้ ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ อีกกอหนึ่งที่อยากให้ดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นไผ่มันหมูนะครับ เป็นอีกโคลนหนึ่งที่แบบ ผมชอบเป็นการส่วนตัว เพราะว่า โคลนนี้ กาบไม่ค่อยหลุดนะฮะ ซึ่งดูหน่อเขาดุมากเลยนะครับ นี่หน่อลอยนะให้ดูใกล้ๆ เนี่ยชอบความดุดันนะครับ ของหน่อนะครับ ด้านหลังไกลๆนู้นจะเป็นไผ่ตรงหม้อนะครับเดี๋ยวพาจะเดินไปดูอีกรอบนึง นี่ด้านหลังผมจะเป็นไผ่ตรงหม้อนะครับ ที่ผม ทำการสางลำไว้ตอนช่วง น่าจะมกรานะ ตอนนี้ก็ผ่านมาได้ห้าหกเดือนก็ สวยทีเดียวโปร่ง โล่งแล้วก็ลำ ใช้ได้นะครับ พอใจนะครับ มาต่อที่ไผ่ตรงหม้อสีดำนะครับผมไผ่ตรงหม้อลำสีดำข้างหลังผมนะครับ เพื่อนๆว่า มันจะรอดใช่ไหมมันอยู่ข้างๆไผ่ตรงหม้อนี่แหละครับ แต่ว่าด้วยความที่มันโดน อ่า ตัดตัดยอดเพื่อขยายกิ่งเยอะไปหน่อยนะครับกอก็เลยไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับผม ลำดำขับทีเดียวนะครับ เห็นแล้วชื่นใจนะครับผม อีกตัวหนึ่งที่จะไปพูดถึงไม่ได้เลยนะครับ ไผ่ซางคำของผมนั่นเองนะครับ ลำสวยแต่ปีนี้ยังไม่เห็นหน่อนะครับยังไม่เห็นหน่อเลย ก็เลยคิดว่า หน้าหน่อน่ากำลังจะโผล่พ้นดินขึ้นมานะครับ รอให้ฝนชุกๆกว่านี้หน่อยตอนนี้ฝนก็ ไอไม่ได้ ทิ้งช่วงนะครับฝนตกทุกวันเลยนะครับกลับมาบ้าน ให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับดูไผ่แหมนนะครับอยู่ข้างกันนี่ครับ นี่ไผ่แหมนของผมนะครับยังไม่มีหน่อให้ชมนะครับ ดูลำของเขานะครับ ไผ่แมนจากสวนไผ่ห้วยหางนะครับ ด้านหลังนี้นะครับก็จะเป็น ไผ่ซางอินเดียนะครับ กำลังมีหน่อบินขึ้นมานะครับสามสี่ลำนะครับ สวยนะครับจะมีกอที่ใหญ่กว่านี้อยู่ครับ อีกตัวน้องใหม่นะครับที่เพิ่งลงดินไปไม่นานนะครับตัวนี้จะเป็นไผ่กอแก้วนะครับ ได้จากเสียบปราดนะครับพีทีแบมบูนะฮะมาจำนวนหนึ่งนะครับก็ กำลังสร้างจำนวนสร้างกอนะครับ จากจุดนี้นะครับอยากให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่า สวนไผ่หลังบ้านของผมนี่ก็คือ อุดมไปด้วย ไผ่นะครับของผมทั้งหมดเลยนะครับ กำลังเติบโตนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับจะเป็นพวก อ่าไผ่ อ่าไผ่นาคานะครับไผ่เหลืองอินเดียไอ้ไผ่ซางอินเดียแล้วก็ไผ่ ดำข้อขาวไผ่ดำข้อเขียวนะครับไปดูกัน ไผ่นาคานะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ใกล้ๆนะครับ ไผ่ซางอินเดียนะครับ กอล้มด้วยจะได้ขุดเง่าไปปลูกนะครับ เดี๋ยวพามาดูอีกตัว โอ้ เนี่ยไผ่ดำข้อขาว ได้มาจากปู่ย่านะครับแล้วก็ตัวนี้ ไผ่ดำข้อเขียวนะครับ ฝนตก ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมวิ่ง นะครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสมาดูใหม่ตอนนี้ฝนตกแล้วครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศ ต้นไผ่หลังบ้านนะครับเอ้ยอีกตัวหนึ่ง นี่ไผ่ตรงใบด่างนะครับรุ่นแรกเลยครับจากสวนไผ่จริยานะครับผมสวัสดีครับ